สวัสดีครับ
ไปแล้
เธอ
วไปแล้วโอ้โห โอ้นี่ครับเยอะเยอะนี่เยอะนี่นี่ โอ้โหนี่ครับ
รักเธอ
โน่นไปแล้วโอ้โหโน่นครับเป็นสายเลยครับ
ถ้าคนอย่างเธอ
โอ้นี่นี่เยอะนี่เยอะ
มันเอาแต่
ว่าครับเช้านี้ครับเดี๋ยวเช้านี้เราก็จะ มาหาที่ท่องเที่ยวแถวบ้านมุงครับผมครับบ้านมุง อำเภอเนินมะปรางครับจังหวัด พิษณุโลกครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศบ้านมุงครับในช่วงเช้านี้เป็นยังไงครับผมครับไปดูนะครับ ดูรถก่อนครับ ออกไปมั่วสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ มาอย่างรถเรา เดี๋ยวเราเมื่อกี้เห็นซอยแล้วเหมือนจุดเช็คอินเนี่ยผมเข้าไปดูผมไม่เคยมานะครับ เพิ่งมาครั้งแรกเดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไงครับผมครับเป็นจุดแลนด์มาร์คครับวันนี้ครับแลนด์มาร์คบ้านมงครับผมครับเดี๋ยวไปดูกัน จะมีค้างคาวบินผ่าน คือผมว่าภูมิประเทศในอำเภอนี้นะเนินมะปรางเนี่ยเหมือน พังพังงานะครับเหมือนพวกไอโซนภาคใต้ครับเป็นเขาหินปูน พังงาภูเก็ตเนี่ยน่าจะได้อยู่แถวๆสุราษฎร์ก็คล้ายนะ เดี๋ยวเข้าไปดูครับจุดแลนด์มาร์คนี่ครับนี่เลย จุดแลนด์มาร์คบ้านมงครับไปดูนะครับ เข้าไปดูข้างใน
นี่
อืมนี่เลยครับ
ตรงเนี้ยค้างคาวจะบินผ่าน
อ๋อค้างคาวบินผ่านนี่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนเย็นเย็นนะ
เดี๋ยวเย็นๆเรามาดูอีกครั้งหนึ่ง
ห้าโมงเย็น
โอ้สวยครับผมครับ
อืม
เป็นเขาหินปูน เหมือนภาคใต้เลย
ปิดไฟเดียว
นะครับเหมือนภาคใต้ยังไงอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูครับเฮ้ยต้นนี้ผมชอบมากเลย
พวงคาม
พวงคามสีม่วงๆเนี่ย อ๋อนี่ไงมีตัวไอ้ค้างคาวอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ อ๋อ
ระวังรถ
นี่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 จุดแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คบ้านมง
รถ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 
ไปครับผมไปต่อครับเดี๋ยวผมหาที่จอดก่อน เข้าไปดูในครับผมครับขับรถดูบรรยากาศข้างในกันก่อน นี่ครับผมครับจะมีภูเขาหินปูนทั้งสองด้านเลยครับ ป่านันทนาการ บ้านมงอ๋อ
อืม
เข้าไปดูได้ข้างในเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูบรรยากาศในหมู่บ้านก่อนครับครับว่าจะมีคาเฟ่มีอะไรสวยงามครับแถวนี้
อืมตอนเย็นมานั่งกินหมูกระทะ
เดี๋ยวเย็นผมจะพาชมบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆหมู่บ้านก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับบริเวณข้างทางนะครับ ก็สวยงามสวยงามฮะนี่มีรีสอร์ทด้วย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวกัน อ๋อเป็นคาเฟ่ตรงนี้ ขออนุญาตกลับรถเลยไหม กลับไม่ได้ไปได้ไปได้ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน ขับรถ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 ข้างหน้าเลย โอ้สวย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 
อืม คือละพันนะเนี่ย
อันนี้อ่ะนี่เราก็มาอยู่กันที่นะครับ บ้านมงครับผมครับบ้านมงนี่ก็คือจะเป็น ภูเขาหินปูนครับสวยงามมาดูครับ สวยงามมากเลยครับ อันนี้ในช่วงบ่ายนะครับครับเดี๋ยวเราเย็นๆเราก็จะไปนั่งที่ ใกล้เขาคาเฟ่ครับผมครับเดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศนี่ครับ คือบริเวณบ้านมงตรงนี้เดิมนะครับเป็นที่ถ่ายทำ มิวสิกเพลงอะไรนะหน้าหน้าทองครับผมครับนี่บริเวณแถวๆนู้นอ่ะตรงนู้นจะเป็นบ้านมงเลยเป็นภูเขาหินปูนหมดเลยครับ เป็นเหมือน อะไรนะ เหมือนภาคใต้เลยแต่ตรงนี้อยู่ที่พิษโลกครับผมครับดูครับสวยงามครับผมครับเดี๋ยวผมพาจะพาไปชมครับอันนี้ถือว่าเขาสามกษัตริย์เดี๋ยวไปดูว่า ดูอีกมุมหนึ่งครับผมครับโอเคครับเราไปกันครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผมครับ มาครับครับตอนนี้เราจะเข้าไปดูนะครับ เขาสามกษัตริย์นะครับชื่อเขาสามกษัตริย์ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับมีป่าข้าวโพดสวยๆนะครับผมครับดูครับ บรรยากาศดีมากครับตอนนี้แค่ ตอนนี้มันบ่ายสามโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้างในนะครับ เนี่ยเป็นเขาสามกษัตริย์เดี๋ยวเราไปนับว่า ทำไมเรียกว่าเขาสามกษัตริย์ อันนี้เป็นค่าบำรุงนะครับตาม ศรัทธารถเก๋งรถห้าบาทสิบบาทจักรยานยนต์ห้าบาท เดี๋ยวเราจ่ายค่าบำรุงสักหน่อยฮะ
ไม่มีหลีหินด้วยอ่ะ
เอาหินมาใส่ไป โอ้ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูครับเขาสามกษัตริย์ครับ นี่ครับ ก็ถือว่านะครับ สวยนะครับภูเขาหินปูนตรงนี้เนี่ยผมผมมาตอนแรกผมคิดว่าเป็นภาคใต้นะ อยู่แถวสุราษฎร์พังงาอย่างเงี้ยครับ แต่นี่เป็น พิษโลกครับผมครับดูครับ นี่ครับผมครับ ตรงนี้ก็คือเขาสามกษัตริย์นะครับ
ข้างบนนี้มันจะหล่น
ไม่ลอยไม่ลอยแม่เดี๋ยวคือเดี๋ยวขึ้นไป นี่ครับอันนี้หนึ่งกษัตริย์สองสาม เออครับสามกษัตริย์ครับอันนี้เป็นภูเขาใหญ่นะครับนี่ครับ
เออขึ้นได้ไหม
ได้ได้ได้แม่ขึ้นเลย ไม่น่าหัก ครับผมก็ถือว่าสวยงามครับผมครับ คุณภรรยาขึ้นไปชมวิวข้างบนครับผมครับเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปให้ครับผมครับ นี่เลยครับ อากาศกำลังดีครับตอนนี้ โอ้ถ้ามาช่วงอากาศหนาวน่าจะดีมาก ไม่น่าหักเนาะเดี๋ยวถ่ายรูปให้สักภาพโอ้โหนี่เขาสามกษัตริย์สวยงามมากครับ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะนี่ มองไม่เห็นกับมองไม่เห็นได้ไหมเดี๋ยวใช้กล้องนี้ดีกว่า นี่ครับก็ถือว่านะครับวิวสวยงามครับผมเราขึ้นมาข้างบนนะครับ เขาสามกษัตริย์นี่กษัตริย์ที่หนึ่งสองสามพอดีแม่ นี่วิวสวยครับนู่นครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับผมครับ อ่าเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับบริเวณ โซนนี้ทั้งหมดนะครับโซนนี้ทั้งหมดเลยครับก็จะมีค้างคาวนะครับบิน บินผ่านบ้านมุงนะครับบินผ่านเลย เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศค้างคาวให้ดู นะครับถ่ายบรรยากาศค้างคาว บิน ถือว่าเป็น signature เลยนะของที่นี่นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ไฮไลท์เลย ไฮไลท์ของการมาที่เนินมะปรางนะครับพิษโลกนะครับ เนินมะปรางบ้านมงนะครับก็จะคือ เพื่อมาชมค้างคาว ที่เรามานี้ก็คือช่วงที่จะใกล้ที่จะร้อนนะฮะ ใกล้ที่จะร้อนแล้วตอนนี้ก็ประมาณ เดือนกุมภาที่เรามานะครับกุมภา เริ่มเริ่มเริ่มจะร้อนแล้ว อะไรก็จะเริ่มแห้งไปหมดแล้วตอนนี้ครับแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่า มาดื่มด่ำบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งครับผมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเย็นๆผมจะพาไป ชมนะครับ อ่าอะไรนะแม่ที่เราไปกันนะ เย็นๆเราจะไปที่ อยู่ใกล้เขาคาเฟ่อะไรนะใกล้ใกล้เขาคาเฟ่ครับเดี๋ยวเย็นๆเราจะไปดูบรรยากาศกัน เย็นนี้น่าจะ ไปนั่งชิวๆกินหมูกระทะแล้วก็ ไป ฟังเพลงนะครับบรรยากาศ ดีๆนะครับในเย็นนี้ครับผมครับโอเคครับผมครับ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะผมครับไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เขาน้อยนะครับ สามร้อยหกสิบองศานะเป็นสวนดอกไม้ครับสวยงามครับผมครับดูครับ ยามเย็นๆแบบนี้ครับผมครับบรรยากาศ ถ้าตอนเช้าๆนะครับแสงก็จะสวยกว่านี้ครับดูครับ ก็สวยงามครับเป็น ด้านหลังนี่เป็นฉากเขาหินปูนครับดูครับนุ่น สวยงามเลยฮะ ยามเย็นๆนะครับลมเย็นๆตอนนี้ครับอยู่ที่ สวนดอกไม้เขาน้อยสามร้อยหกสิบองศา นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพกันนะครับ อันนี้มีค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะครับเราเรามาถ่ายภาพสวยๆครับ ดูครับแสงสวยนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้แดดลงสักครู่หนึ่งฮะ มาครับผมครับโอ้ ตอนนี้ใกล้จะสี่โมงเย็นนะครับบรรยากาศเริ่มจะดีแล้ว ถ้าห้าโมงน่าจะดีกว่าดีกว่านี้จริงๆเนี่ยตรงนี้ผมว่าเหมาะกับตอนเช้านะมาถ่ายรูป เพราะว่าอากาศมันเย็นๆหน่อยดอกไม้ก็จะมีความสดชื่นนะครับ อันนี้เรามาช่วงเย็นนะผมครับก็อยากจะมาวันนี้ก็แต่ก็สวยครับ ประมาณนี้แต่ว่าก็สวยอยู่นะครับผมครับนี่ครับวิวสวยๆหลัง ข้างหลังนี่เป็นเขาหินปูนทั้งหมดเลยนะครับผมครับ ดูครับนี่ครับเขาหินปูนล้อมรอบดูครับผมครับนี่ครับ เขาหินปูนล้อมรอบหมดเลยฮะ เย็นๆนี้ค้างคาวก็จะออกแล้วนะครับ นี่เลยครับผมครับ เขาหินปูนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งครับ โอ้สวยครับผม มันชื่อว่าดอกอะไรไม่รู้เนี่ยผมต้องศึกษาศึกษาหาข้อมูลแล้วเนี่ย ดอกอะไรเดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อน
อะไร
ครับผมตอนนี้นะครับ เรารอที่จะ เข้าไปร้านนะชื่อร้านอะไรอยู่ใกล้เขาคาเฟ่ครับเดี๋ยวเราจะไป หาอะไรทานกันเย็นนี้ครับ บรรยากาศ วันแห่งความรักวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมากินหมูกระทะกันเหมือนเดิมฮะเราพอเราสาย สายหมูครับผมครับ
สายหมูหมูกระทะ
โอ้โอ้ สายหมูหมูหมูกระทะครับผมครับ ไปไหนก็ไม่แล้วหมูกระทะนะครับผมพวกเรานะครับ
แต่ว่าบรรยากาศมันดีนะมันน่ากินหมูกระทะนะ
บรรยากาศดีครับผมครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาลงไปชมบรรยากาศครับผมครับ ครับผมก็ขอสวัสดียามเย็นครับ สวัสดียามเย็นวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ อยู่ใกล้เขา คาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารนะเป็นบรรยากาศยามเย็นๆดีมากครับผมครับ นี่ครับแสงกำลังจะตกตอนนี้ดูครับ บรรยากาศ ใกล้เขาเลยครับผมครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในครับผมครับเป็นยังไงครับบรรยากาศยามเย็นครับ แสงกำลังสวยตอนนี้เราเดี๋ยวเรารอนะครับ ค้างคาวมานี่เลยครับ จะมีลูกค้ามานั่งเต็มร้านแล้วตอนนี้ครับตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ครับ
ตอนไหน
วันนี้ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ครับผมครับ
ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
นี่นะครับผม โกของเรา
ไม่ต้อง ที่คุณต้องนอนเสียใจ
เดี๋ยว นี่แหละครับบรรยากาศดีมากครับผมครับ
ตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผม
ตอนนี้เราก็รอค้างคาวนะครับรอรอค้างคาวบินมาสักครู่หนึ่งครับผมครับผม
และในตอนนี้
ค้างคาวว่าจะบินมานี่เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดู
ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีเรื่องราวที่ได้เคยบอกฉั
ตอนนี้เราก็นั่งฟังเพลงบรรยากาศชิลๆครับรอ ค้างคาวออกมา รอค้างคาวออกมาครับผมครับ
และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเรา
บรรยากาศนี่ครับ สุดยอดแล้วครับบรรยากาศดีมากเลยครับ
และไม่มีใครต้องเศร้า
บรรยากาศดีมาก
สองเราเดินเคียงกันไป No no ขอสัญญา
เดี๋ยวค้างคาวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ เดี๋ยวค้างคาวเขาจะบินมานี่แหละเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับครับ จริงๆวันนี้เมนูของเราก็คือเป็นหมูกระทะนะครับแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่สั่งครับรอสักครู่หนึ่งให้อากาศเย็นกว่านี้หน่อย นะครับตอนนี้เราก็รอเวลาครับที่ค้างคาวจะมาครับ
ภูมิแพ้กรุงเทพแล้วกันนะครับผม
บรรยากาศดีมากครับยามเย็นนะครับบนนี้นะครับ
ภูมิแพ้กรุงเทพนะฮะเลยต้องมาเนินมะปราง
ร้านอาหารนะครับข้างล่างครับครับ
แต่ตอนนี้ก็น่าจะแพ้เหมือนกัน
บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับผมครับ
ฝุ่นเต็มเลยนะ
พี เอ็ม
อยู่ใกล้เขาคาเฟ่ครับผมครับเดี๋ยวสักครู่รอค้างคาวบินมาครับผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเลยครับผม
สองจุดห้า
โอ้นี่ฝูงใหญ่นี่นี่ฝูงใหญ่อยู่นี่
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ
โอ้โห ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วมานี่มาแล้วนี่
เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว
ใช่ มาแล้วนี่มาแล้วนี่
อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวาดสักตัว
โอ้นี่มาแล้วมาแล้ ว โอ้เยอะเยอะดิครับผม
ก็ไม่กล้าเอ่ยว่า
โอ้นี่มาแล้วโอ้ย
ออกไป สวัสดีครับ
มาแล้
จะม
วไปีแล้วโอ้โห
เวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน
เยอะเลยไปดูนะไปเลย
รู้ให้เธอและใครยืนมอง
มาอีกแล้ว
โอ้
ฉัน
ค้างค้างคาวมีหลายฝูงครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วหล่นมาแล้วมาแล้วหล่น
เธอคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่คิดไม่
มาแล้วมาแล้วอีกอีกฝูงนึงครับอีกฝูงนึงมาแล้ว
นอน อย่าบอกเธอสักครั้ง
โอ้โหนี่ฝูงนี้เยอะนี่
บอกเธอนะขอวอน
มาแล
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
้ว โอ้โหนี่ครับเยอะเยอะนี่เยอะนี่นี่ โอ้โหนี่ครับผมโอ้โหเยอะเลยนี่โอ้โห
ว่า เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรัก
เยอะจัดเลยนี่เนี่ย ไปหมดโอ้โหมามา
เธอทำให้ใจฉันต้องคิดหนักแล้วเต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันจึงลงลงรักเธอจริงๆฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
โอ้ยหนุนออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้นี่เป็นสายเลยเป็นสายเลย โน่นไปครับโอ้โหโน่นครับเป็นสายเลยครับผม โอ้นี่นี่เยอะนี่เยอะ
มันเอาแต่แพ้ไม่คิดไม่ได้
นี่ไปแล้ วโอ้โหนู่นน่ะ
อยากบอกเธอสักครั้ง
โอ้เยอะจัดนู่นน่ะ
โปรดเธอนะขอ
โอ้โหนู่นน่ะ
ว่า หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
ผ่านหน้าร้าน
หมู่บ้านเถอะนะ
ใช่ ผ่านหมู่บ้านคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แพ้ทางแล้วกันนะครับผมนะฮะ ออกแล้วนะฮะตะกี้เชื่อมจิตมานะครับผม
ใช่อยู่ที่หัวแถวพามาโอ้อยู่ครับบินอยู่ เยอะเลยอ่ะ
ต้องอยู่ในหมู่บ้านนะ
อืม
หัวใจพี่แทบติดตรึงแพ้รำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จนแทบพัดสุดาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่ทนแทบพัดสุดาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดวงดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจนั้นไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
อ่ะ พี่ยังไม่เอามา
เขินน่ะไม่ต้องเอามาหรอก
ครับผมครับครับเมื่อกี้เราก็ได้ดูค้างคาวไปแล้วครับทีนี้เราก็ มาดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นนะครับวันนี้เราก็จะ
รักเธอขอที่บอกนะครับ
มีเมนูนี้ครับผมครับเข้ากับบรรยากาศเลยครับผมครับนี่ครับผม
ที่บอกเลยทีเดียว
รักแบบหัวปักหัวปั๊มนะ
หมูกระทะในวันนี้ครับผมครับ
โง่หัวไม่ขึ้น
ฟังเพลงเพราะๆด้วยนะครับผมครับ
หัวไม่ขึ้น
นะฮะเข้าใจ
เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผมครับ
เราเดินทางมาในช่วงท้ายๆของเราแล้วนะครับผม
วันนี้ผมก็จะขอดื่มด่ำบรรยากาศนะครับผมครับนี่ครับ
มีแสงเงาละอองดอกไม้ที่ในอากาศ
หมูกระทะเริ่มได้แล้วครับอากาศก็เริ่มดีแล้วครับ
มีกันเท่านี้โปรดเธอพิจารณา
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขอจะดื่มด่ำบรรยากาศ
อยากจะช่วยพิจารณาคนคนนี้ที่มันธรรมดาที่ได้โชคดีเหลือเกินที่ได้เธอมาประดับดวงดาวฉันอยากจะดูแลเธอให้ดีเท่าที่มียังคงไม่พออย่าเลยใจไปเลยคนดีเมื่อเธอที่มีฉันต้องอยู่ที่จอฉันไม่อยากให้เธอต้องมาอายใครเขาทำงานด้วยกันไม่ต้องไปซักที่เราเป็นเงินในฟ้องสาบานให้ตายฉันก็ไปลองอดทนนะเธอ
ดีๆ ในค่ำคืนนี้ครับผมครับ บรรยากาศดีมากครับร้านนี้ครับใครมีโอกาสมาเที่ยวพิษณุโลกนะครับก็ มาที่อำเภอเนินมะปรางครับบ้านมงนะครับผมครับ ที่นี่ อยู่ใกล้เขาคาเฟ่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ให้ดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับผมครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ
ที่สุดของฉันเธอเก็บเงินจะไปสูงกว่าเธอไม่ว่าเธอจะเคยเป็นของใคร
มีดนตรีฟังด้วยครับผมครับ
มาดูแลเธอได้สักมีเรื่องพังไม่ลองเธอใกล้จะไม่มีสิ่งใดที่มาแทนเธอได้หรอกต่อไปถ้าจะหาคนได้ก็แต่หากเธอน้อยใจฉันจะเล่าอีกที ว่ารักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่ว่าทั้งหมดทั้งสี่ทั้งมวลนั้นลายของใคร
โอ้โหนี่ครับดูเมนูเรา เข้ามากในค่ำคืนนี้ครับเมนูของเรา
มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดของผู้ชาย
คุณภรรยาเนี่ย เรานี่สายหมูนะครับผม
และถ้าไม่คงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขา
ไม่ใช่สายหมูนะสายหมู สายหมูกระทะนะครับผมครับ
มาที่ในอากาศมีกันเท่านี้